อ้าว อ้าวทำอะไรเจ้าสัว
ฮะ
ทำอะไรอ่ะ
มึงซื้ออะไรมาให้กูอะ
ซื้อของเล่นไง ซื้อของเล่นไว้ให้เล่นไง
ซื้ออะไรมาก็ไม่รู้ฮะ
ถุงทรายร้อน
ถุงทรายร้อน
อืมไว้
ไม่เคยใช้เลยตั้งแต่อยู่อเมริกาเคยแต่เห็นแต่ไม่เคยใช้ ก็คือมันเหมือนแบบว่ายังไงเอาไว้ใช้แบบ
ตบตบแล้วก็ ยัดใส่ถุงมือถุงเท้า
เหมือนตบตบตบแล้วก็มายัดใส่ใช่ไหม
มันจะอุ่นอือฮึ
มันเขียนว่าสามารถให้ความร้อน อันนี้สำหรับถุงเท้านะครับ เป็นแผ่นไว้โปะเท้ายัดไปถุงเท้านะ เวลาที่เราทำงานข้างนอกหรือ รถพังฉุกเฉินนะครับ เราไว้ใช้ได้ มันจะให้ความร้อนได้ถึง 8 ชั่วโมงเลยนะครับ อันนี้ซื้อไว้ให้ฉุกเฉินใช่ไหม
ใช่
กะว่าเดี๋ยวอีชาไทยพังแน่แหละใช่ไหม
อือฮึ
อุ้ย อันนี้ให้บอกว่า ให้ถึง up to 18 ชั่วโมงเลยครับ เป็นแบบ super warmer นะ อันนี้ไม่ใส่ตามถุงมือใช่ไหม
ใช่
หรือว่าแปะตามร่างกายก็ได้เนาะ
no ถ้าร่างกายถ้ามันจะเป็นแผ่นใหญ่กว่านี้
เอาแล้วไม่ซื้อร่างกายมาให้ด้วย
ไม่ได้ซื้อ
ซื้อสำหรับหน้าป่ะหน้ายิ่งบางๆอยู่
ใช้แค่นี้พอ
อันนี้ไม่ใช่ฉุกเฉินนะ
อืม
ซื้อติดไว้ อันนี้ได้อะไรมาอีก
เตาไง
ซื้อเตาไว้ให้ สงสัยขี้เกียจทำอาหารให้กูแล้วมั้งเนี่ย
แน่นอน เลี้ยงลูกก็เหนื่อยแล้วต้องมาเลี้ยงผัวอีก
อ๋อนี่บังคับให้กูไปทำอาหารกินเองบนถนนใช่ไหมกะว่าอยู่ยาวแล้ว
เออ แกก็อยากให้กินอาหารดีๆไงทำแบบร้อนๆกินอะไรอย่างเงี้ย
เหม็นรถอะดิ
ไม่ต้องแช่แข็ง
เหม็นรถอะดิ
โอ้ยที่กูเหม็นมึงกูยังไม่พูดเลย
<laughs> มีกระทะด้วย ซื้อให้พร้อมเลยสงสัยจะไปให้กูทำถนนทำอาหารกินเองแน่เลยเนี่ย
อืม อืมใช่มันต้องมี feeling เลย
แล้วนี่ใช้ยังไง
ฮะ
อันนี้ใช้ยังไง
ใช่อย่างนั้นแหละ
ซื้อมาถามผัวป่ะผัวเคยใช้หรือเปล่า ของอะไรเนี่ย Coleman Coleman Coleman
อืม ของสำหรับนักแคมปิ้งไงพวกแคมปิ้งอ่ะอืม
Coleman Coleman คือใคร อันนี้ถังแก๊สมันใช่ไหม
ใช่
บีเทน จะไม่ระเบิดในรถนะ
จะไปรู้ไหมก็ไม่เคยใช้เหมือนกัน
ลองเลยไหม
อืมก็เนี่ยแหละครั้งแรกเหมือนกันเอาเลย
ลองเลยไหม มันจะไม่ไหม้บนรถนะ ไหนรูมันอะ
ที่อย่างนี้ตาไม่ค่อยดี ที่อย่างอื่นนะตาดีดีเห็นไหมล่ะ
ไม่ค่อยถนัดเลยตั้งแต่แก่มานี่เรื่องรูไม่ค่อยชิน แล้วมันใช้ยังไงเอ๋ว
มันเสียบเข้าไปเปล่า
อุ้ย มันมีเสียงด้วยอะ
อืม ไหนลองดิ
เหม็นกลิ่นแก๊สอะ
ขนคิ้วค่ะ อียะ <laughs> ก็แจ๋วอยู่นะ
โอ้อันนี้ก็ไว้เวลาแบบรถพังก็ได้นี่ แล้วก็ให้ความร้อนตัวเองอะฮีเตอร์เนาะ
อืม เลิกใช้ก็ปิด
มันจะไม่เหม็นรั่วในรถนะ ถ้ามันเหม็นกลิ่นแก๊สอะถอดออกก่อนนะ
อืม
เสียวอะ
ต้องไปอ่านดีๆว่าเขาใช้กันยังไง อ่านคู่มือ
มันระเบิดรถตอนนี้ แทนที่จะให้ผัวสบาย รอบปวงพระชนอีก โอเค อันนี้ไว้ย่างแบบว่าสเต็กเนาะ
อืม
หรือว่าทอดไข่เพราะมีน้ำปลาอยู่ เวลาฉุกเฉิน Thank you
กองไว้นั่นแหละ
ไม่ใช่อะไรหรอกซื้อไง กะขุนไง ขุนนี่ก็บอกไปทำเงินไง
เห็นกลิ่นแก๊สจริงด้วย
โคตรคุ้มเลยอ่ะ ซื้อตามให้ผัว ผัวอยู่ยาวๆไง
อืม ไม่ต้องเข้าบ้านอาหารในตู้เย็นหมดก็ซื้อแล้วก็ทำกินเอง
ไม่ต้องเข้า
อืม ทำเงินอย่างเดียว
เออ ว่างๆไปหาซื้อไอ้พวกถุงเท้า หน้าหนาวด้วย แต่โชคดีว่าที่นี้อากาศจะอุ่นขึ้นหน่อยเนาะ เนาะ อากาศอุ่นขึ้นก็เหมาะกับวิ่งงานก็ทีนี้เข้ามาเตรียมอาหารทุกคน อาหารหมดนี่ อันนี้ก็ แม่ผมซื้อให้ครับ เป็นผ้าห่มเป็นแบบฮีเตอร์นะฮะ สามารถเสียบปลั๊กไฟได้ แล้วก็ปรับระดับความร้อนได้ครับ แต่ผมนึกในใจว่าถ้ารถพังรถดับเนี่ยอินเวอร์เตอร์มันก็จะสำรองแบตได้ไม่เยอะหรอกใช่ไหมเราเสียบไปอะไรเงี้ย จะไม่ค่อยได้ใช้เพราะบนรถนี่มีผ้าห่ม2ผืนแล้ว ผมมี sleeping bag อีกของ Coleman เป็นสำหรับแบบ sleeping bag แบบไว้นอน emergency แบบฉุกเฉินเงี้ยครับห่อตัวเข้าไปอะไรเงี้ยก็ให้ความอุ่นค่อนข้างดีอะไรเงี้ย หน้าหนาวนี่เป็นเรื่องสำคัญมากทุกคนหนึ่งอาหารครับ น้ำอุปกรณ์ emergency นะครับ แบตที่ชาร์จแบตอะไรเงี้ยครับ ต้องพกสำรองไว้บางทีที่เวลาแบบรถพังอ่ะ แล้วเราต้องรอช่างครับ บางทีพายุเข้าหรืออะไรเงี้ยบางทีเรารอช่างนาน เราต้องมีอุปกรณ์ที่เตรียมให้ตัวเองอบอุ่นเพียงพอแล้วก็มีอาหารนะครับโดยเฉพาะถ้าเราวิ่งขึ้นเหนือบ่อยเนี่ยจะค่อนข้างอันตรายเราต้องเตรียมให้พร้อม เพราะบางทีเวลารถพังมานี่แบบใครก็ช่วยไม่ได้ทุกคนต้องใช้เวลานะ บางทีเขาเยอะ อุบัติเหตุเยอะอะไรเงี้ยต้องรอเขาไปแบบไปช่วยคนอื่นแล้วกว่าจะมาถึงเราอ่ะ เราก็จะหนาวก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ให้ดีอะไรเงี้ย หน้าหนาวจะมีอะไรที่ต้องระวังอย่างเยอะมากครับ การเตรียมตัวเตรียมอะไรมันจะไม่เหมือนหน้าร้อนหน้าร้อนมันไม่เท่าไหร่ครับรถพังก็ เราไม่ได้ถึงขั้นแบบตุย
โอ้ยเอาทิ้งก็ได้
ฮะ
เอาทิ้งก็ได้อันนั้นน่ะกระดาษอะ
ก็ไม่ได้ใช้ไง
อะไรก็ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้ ก็ใส่เก็บไว้ไง นั่นแหละ ไป อาหารจะยัง ดูดินั่งรถควันออกปากเลย ไม่ตารถหนาวโอเคทุกคนครับพบกันใหม่อะ เตรียมตัวเออนี่ได้กล่องอันนี้มาด้วยนี่ ดูดู เป็นกล่องพรีพาสครับผมด่านตาชั่งนะ แล้วก็ใช้ทางด่วนด้วยนะครับ อันนี้จ่ายรายเดือนนะทุกคนไม่ได้ฟรีนะ เสียตังค์เพิ่งส่งมาถึงบ้านนะครับ แล้วแปะไว้ที่หน้ากระจก มันจะมีไฟสัญญาณครับ เวลาที่ด่านตาชั่งมันจะรับกล่องรับคลื่นสัญญาณจากกล่องตัวนี้นะครับ แล้วจะให้เราไฟเขียวหรือไฟแดงนะครับ จะให้เราไปหรือจะให้เราเข้าด่าน เราก็จะรับจากกล่องตัวนี้นะครับ เสียไปรายเดือนนะ แต่ก็สะดวกสบายเพราะว่าตอนนี้ผมไม่มีกล่อง เวลาด่านเปิดผมต้องเข้า เพราะว่าเขาไม่ให้สัญญาณไม่ได้ แต่ว่าตอนนี้ได้กล่องแล้วก็สบายหน่อย เดี๋ยวจะมาแปะข้างหน้า โอเคครับพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ